นั่นกันครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้นะครับนั่นก็จะเป็น รอกไดว่าชาตุลาครับผมรอบ8.1ครับ เดี๋ยวมาแลกแข่งงานกันเลยนะครับ น้องๆจะได้ตัวก็ ดูนะครับผม ได้แล้วครับผม มาแล้วครับผมมาเลยนะครับนะอุ๊บ โอ้สุดยอดหลุดพอดีครับผม หลุดพอดีเลยครับ อุ้ยกัดแล้วครับผมโอ้ลอยขึ้นฟ้าเลยครับผมดูสิ มาแล้วครับผมตัวที่สอง แปดเป็นยังคน ติดแล้วครับผมมาแล้วครับผมแต้มที่สาม ใส่ปลากับประมาณ3-4 ขีดครับผม แต้มที่สี่ของเราวันนี้ครับผมนี่ครับผมสภาพไม้สุดยอดเลยกัน ดูประมาณยับชมครับผม ตั้งใจกันไปเลยนะนี่ครับผมแต้ม ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลีชาแนล วันนี้มานาลีชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ จะเป็นไม้ป่าบัวเขาเก่านะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้มีอาแปะนั่ง ตกปลาแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:50นะครับเนาะ ก็มีเวลาตกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงครับผม แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้จะได้โตบ่ได้โตเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังใดมาติดตามรับชมผลงานนำกันครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้เนาะครับเนาะก็จะเป็น รอกไดว่าทาโตล่าครับผมรอบ 8.1 ครับผมสำหรับคันที่ใช้เป็นคันของอัลฟาเทคเกิลเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้จะใช้เป็นกระดี่ไก่ชนก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเย็นๆแน่จังหน่อยเดี๋ยวจะลอง เปลี่ยนเหยื่อเป็นกบยางมั้งครับผมว่าจะได้โตบ่ได้โตเดี๋ยวได้มาติดตามรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลีชาแนลนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม ไปครับเดี๋ยวผมพาย่างเข้ามานะครับผมยังได้มาติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับไปครับ ครับผมสภาพน้ำ ฟ้าครึ้มๆฝนจะตกนะครับนะเนี่ยแปลแล้วมาตกปลาครับ ครับผมแปลแล้วมาตกปลานิลนะครับนะ แน่ใดก็ผมก็มา ติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับ เอานะเดี๋ยวแม่แหลกแทกมันกันเลยนะครับนะ ลองมาจะได้ตัวป่ะครับผม สภาพไม้อากาศดีครับผมบนเขาในฝนตกนะครับนะ หมายแรกแห้วครับผม เดี๋ยวผมจะลองตีเลาะๆ ริมฝั่งดูนะครับนะ จะได้โตครับผม อยู่แล้วครับผม ได้แล้วครับผม มาแล้วครับผม โอเค มาแล้วครับผม โอ้ ตัวใหญ่นะครับผม ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับผม นี่นะครับผม โอ้ ไซส์โลขึ้นครับผม ตัวนี้ น่าจะมีโลอัพนะครับนะ ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ ยกมาเลยนะครับนะ อุ๊บ โอ้ สุดยอด หลุดพอดีครับผม หลุดพอดีเลยครับผม นะครับผม ไซส์ปลา น่าจะไซส์โลขึ้นนะครับนะ ครับผม เดี๋ยวกิปเปอร์ขอถ่ายรูปก่อนครับผม นะครับผม ปลาช่อนแต้มแรกของเราวันนี้ ไซส์งามๆ นะครับผม ไซส์นี้น่าจะมีไซส์โลนะครับเนาะ สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บปลาไว้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปทีหลังเดี๋ยวผมก็จะปล่อยทีหลังครับผม สภาพหมายก็เน้นๆ เลยครับ หมายงามๆ เลยครับผม หมายป่าบัวนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับผม ครับผม ได้มาแต้มหนึ่งแล้วนะครับนะ นะครับผม สำหรับเหยื่อของผม กระดี่ไก่ชนสีเขียวครับ ตาบ่มีแล้วครับผม ผมแต้มสีเพิ่มนะครับนะ แต่ก็มารอลุ้นไปเรื่อยๆ ครับผม มันจะได้แต้มเพิ่มมานะครับนะ ครับ ปลาขึ้นจิบน้ำอยู่ครับผม ด้านหน้านะครับนะ อุ๊ย กัดแล้วครับผม โอ้ ลอยขึ้นฟ้าเลยครับผม ตัวนี้ มาแล้วครับผม แต้มที่สอง ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับผม สุดยอด ปลาช่อนตัวนี้ก็สิประมาณไซส์ 3-4 ขีดครับผม เดี๋ยวผมกัดโดดขึ้นฝั่ง โดดขึ้นฟ้าเลยครับผม ตอนนี้ปากฉีกครับผม เดี๋ยวนะครับนะ เดี๋ยวผมขอจับปลาขึ้นไปครับผม ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับผม ไซส์ประมาณบ่กี่ขีดครับผม ประมาณ 3-4 ขีดได้ครับผม แต้มที่สองเดี๋ยวผมเก็บปลาไว้ก่อนนะครับนะ นี่ครับผม สุดยอด โอเคครับ ครับผม ได้มาสองแต้มแล้วนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาไว้ก่อนครับผม ได้มาสองแต้มแล้วนะครับนะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม กระดี่ กระดี่กำพร้าครับผม ตาก็บ่มีครับผม ได้มาสองแต้มนะครับนะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ ปลาขึ้นจิบน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวน่าจะได้ตัว โอ้ ขึ้นมาจิบน้ำแล้วครับผม เห็นปากแล้วครับนี่ ปลาขึ้นนำก้นครับผม กินแล้วครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่ 3 มาแล้ว ครับผม สุดยอด แต้มที่ 3 ของเรา ไซส์บ่ใหญ่ครับผมตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่กว่าตัวที่ 2 ครับผม ไซส์ 4-5 ขีดได้ครับผม นี่เลยปลาช่อนตัวที่ 3 ของเรา โอ้ กัดดีนะครับผม มื้อนี้กัดกระจุยกระจาย เข้าคอแล้วครับผมตัวนี้ ผม อ้าปากสิลูก นะครับผม กัดดีเข้าเต็มคอแล้วครับผม เดี๋ยวผมปลดปลาไปนะครับนะ ครับ ครับผม แต้มที่ 3 ของเราวันนี้ สุดยอดครับผม ไซส์งามเลยครับผม หมายป่าบัวครับผม ปลาขึ้นจิบน้ำดีดีครับผม สุดยอดเลยครับ ครับผม ได้มา 3 แต้มแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม โอ้ ขึ้นอยู่ต่อหน้าเลยครับผม โอ้ ไปนี่ไปเซียวอ่ะ อันนี้ก็มาจาก ที่เราก็ตาย เบอร์ว่าพอดีอะ มีเบอร์เจ้ามา ว่าจะเป็น โอ้ย ต้นเจ้า โอ้ย พอเจ้า ใครตัวก็ไปแปลครับผม ว่าเจ้าปลาเรานะครับนะ ปลาหลุดเลยครับผม ครับ นี่ครับผม โอ้ย แต้มที่ 4 มาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ย เห็นตอนเอาปลาขึ้นพอดีเลยครับผม ตอนตกบ่เห็นครับผม โอ้ ติดสายมาพร้อมครับผม เดี๋ยวมาทางนี้ลูก นี่ครับผม โอ้ สุดยอด เดี๋ยวผมยกขึ้นแล้วนะครับ อุ๊บ นี่นะครับผม แต้มที่ 4 ของเรา ช่อนไซงามนะครับผม แต้มที่ 4 ของเราวันนี้ กัดกระดี่กำพร้า กระดี่ไก่ชนสีเขียวครับผม นี่ครับผม ก็เต็มปาก อ้าปากบ่ได้สามตะขอนะครับผม เดี๋ยวผมจะปลดปากก่อนนะครับนะ ครับ ครับผม ตกปลา ครับผม แต้มที่ 4 ของเราวันนี้ครับผม นะครับผม สภาพหมายสุดยอดเลยครับผม ปลาขึ้นจิบน้ำดีดีครับผม แต้มที่ 4 แล้วครับผม สุดยอด ครับผม ได้มาสี่แต้มแล้วนะครับ นี่ครับผม เหยื่อผม ตาก็บ่มีครับผม น่าสงสาร สี่แต้มแล้ว ไปครับผม ติดตามรับชมผลงานกันครับผม โอ้ หมด <laughs> วางลอกไป มดขึ้นแล้วครับผม นี่ครับผม ติดตามรับชมกันต่อนะครับเนาะ โอ้ ปลาขึ้นอยู่ข้างๆนะครับผม ปลาขึ้นอยู่ข้างฝั่งนี่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะย่างเข้าไปตกข้างใน นี่ครับ ปลาจิบน้ำดีครับผม สภาพหมายมื้อนี้ก็อากาศดี ร่มรื่นเนาะครับเนาะ น่าตกปลาดีครับผม ลองตีลองฟังดูนะครับนะ ปลาอยู่ในป่าหญ้าครับผม ตุบตับตุบตับเลยครับ ลมเย็นๆนะครับนะ ข้างบนเขาน่ะ ฝนจะตกครับผม 有线。有。โอ้ 这个嘛是坑掉小股了吧？ <laughs> มาเบอร์มิงแก ถือแนวดักกุ้งเขานะครับเนาะนะครับผมตกต่อครับผม หากินไกลๆบ้างครับผม ปลาขึ้นอยู่ไกลๆเลยครับผมตีไปทางไกล อุ้ยอุ้ย อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมแต้มที่5ของเราปลาช่อนป๊อกนะครับเนาะใส่ปลาแดงไปได้ครับผมใส่ประมาณขีด2ขีดครับผม <laughs> เต็มปากเต็มคำใส่น้อยๆครับผม โอ้ <laughs> เสียวซื้อ ใส่ประมาณขีด2ขีดครับผมตัวนี้ ใส่ก็ไม่ต้องอ่อนเลยครับ โอ้ นี่ครับผมใส่ปลา ล้างตาหักครับผมเดี๋ยวผมปลดปลานะครับนะ ผมแต้มที่5ของเรานะครับนะเดี๋ยวผม เก็บปลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยทีหลังครับผมโอเคครับผมได้มาหาแต้มนะครับนะเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานกันต่อครับผม โอ้เบิ่งปลาตัวน้อยตัวเดียวครับผมสายฟูเลยครับผม เดี๋ยวไล่สายใหม่ก่อนนะครับ นะครับติดตามรับชมกันต่อนะครับนะ อยู่เลยครับผม มาแล้วครับผม โอ้ยขาด อายะ เชือกสายขาดครับผม โอ้ย เดี๋ยวสายขาดครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนสายนะครับนะ ครับผม ครับผม หลังจากที่ กระดี ไก่ชนขาดไปเนาะครับเนาะกระดีบ่ได้พกมานำครับผมเหลือแต่กระดีของไต้หวันครับผม ถ้าก็บ่รู้เดี๋ยวจะ ได้โตบ่ได้โตเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกระดี ของไต้หวันเบิ่งเนาะครับเนาะ เราจะได้โตบ่ได้โตครับผมตอนนี้ได้ปลามาหาโตแล้วเนาะครับตัวที่6เมื่อกี้สายขาดครับผม น่าเสียดายครับผม หลุดไปแล้วครับผมโอ้โดด ไปแล้วครับผมโอ้โดดไปเลยครับผม กัดบ่โดนโดดกระชากข้ามไปเลยครับผมโอ้น่าเสียดายเดี๋ยวเก็บช็อตนี้ไว้เบิ่งนะครับนะ นะครับผม อุ้ยโอ้ยปลากัดครับผม ปลากัดบ่ถือครับผมโอ้ย ปลากัดบ่โดนครับผมแต่บ่ถือตะขอน่าจะมีซ้ำครับผม มันจะซ้ำให้เบิ่งนะครับ น่าจะมีโตนะครับนะ อุ๊ย อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับผม มาแล้ว นี่ครับผม มาแล้ว แต้มที่ 7 ของเราไม่พลาด ว่าแล้วครับว่าต้องซ้ำ เพราะปลามันกัดบ่โดนเหยื่อนะครับเนาะ ไปครับ โอ้ แต้มที่ 6 ของเราวันนี้ โอ้ สองตะขอเต็มปากเต็มคำเลยครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว โอ้ย มีจักตะขอจักกระเสียวเขาเบิดวะ นี่ครับผม เข้าไปในปากเต็มปากเต็มคำเลยนะครับเนาะ นี่ครับผม ครับผม ใส่ปลาก็ประมาณ 3-4 ขีด 5 ขีดเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมปลดปลาเบิดนะครับเนาะ สุดยอดครับผม ครับผม สำหรับตอนนี้ได้มา 6 แต้มแล้วนะครับเนาะ สำหรับเหยื่อเราตอนนี้ก็เป็นกระดี่ไก่ชน ว่าไก่ดีไก่ชนครับ กระดี่ของไต้หวันครับผม สีเขียวครับผม ยั่วตายั่วใจขนาดนั้นครับผม ได้มาแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม อุ้ย อยู่แล้วครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่ 7 ของวัน โอ้ มาแล้วครับผม โอ้ ตัวนี้ใส่งามอยู่ครับผม นี่เลยครับผม โอ้ ปลาผอมครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผม ตัวที่ 7 ครับผม ปลามีแต่อันหัวครับผม ปลาผอมบ่มีแฮงมาสะบัดครับผม นี่ครับผม ปลาผอม ปลาดาบนะครับเนาะ ปลาตัวที่ 7 ของเราวันนี้ นี่ครับผม ปลาดาบ ครับผม ปลาผอมครับผม ปลาดาบนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะปล่อยทีหลังนะครับเนาะ นี่ครับผม ตัวปลา แต้มที่ 7 ครับผม ตอนนี้ก็คือว่าสะสมแต้มก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยทีหลังนะครับเนาะ นะครับผม สุดยอดครับ ครับผม แต้ม ครับผม เดี๋ยวตัวจักไม้สองไม้ เดี๋ยวผมจะเก็บของกลับบ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งได้มารวมผลประกอบการกันครับผม ว่ามื้อนี้จะได้ปลาจักตัวนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมตีจักไม้สองไม้ครับผม โอเคครับผม เก็บของกลับบ้านแล้วครับนะ ครับ ทำเบิ่งผลปลารวมกันครับผม ว่ามันได้จักตัวครับผม ครับ ครับผม โอเคนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วครับผม ผมได้ปลามาพอสมควรแล้วครับผม นี่ครับผม ผมก็จะเก็บของกลับบ้านเนาะครับเนาะ สำหรับผลประกอบการมื้อนี้ได้ปลาช่อนมาเจ็ดตัวเนาะครับเนาะ ขาดกะหลาย หลุดกะหลายครับผม นี่ครับผม ปลาช่อนเจ็ดตัว ตัวที่เจ็ดตัวนี่เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปคือเก่าเนาะครับเนาะ จั่งใดท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผม แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับผม แต้ม แล้วผมก็จะปล่อยปลาลงไปนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ไว้มื้อหน้าผมจะมาตกปลาให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้มานะลี ชาแนลก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยปลาลงไปเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดถุงแล้วผมก็จะเทปลาออกนะครับเนาะ เดี๋ยวจะปล่อยน้องลงไปเองนะครับผม ผลงานมื้อนี้นะครับเนาะ ปลาช่อนที่ได้มื้อนี้ครับผม ปลาช่อนมาเจ็ดตัวครับผม นี่เลยครับผม ปลาช่อนเจ็ดตัวนะครับผม เดี๋ยวน้องลงไปนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม ไม่ได้ไซส์โลครับผม นี่ครับผม ไปลูก ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวน้อยๆนี่ก็ปล่อยครับผม สองตัว นี่ครับผม สามตัว โอ้ ติดถุง สามตัวครับผม โอ้ ตัวใหญ่นี่รอดปะ รอดครับผม ปลาผอมนะครับ สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวนะครับ โอ้ โดดไปเลยครับผม ไปลูก โอเคครับผม สุดยอดนะครับเนาะ หมายนี่ ไว้มื้อหน้าผมจะมาตกปลาเบิ่งใหม่ครับผม ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชมนะครับเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ